ก็โอเคครับ คลิปนี้มีเป็น GameBoy Color นะครับ ตัวสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีเป็นตลับเกมรวมอีกหนึ่งตลับนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้ครับผม อ่าโอเคนะครับ เริ่มจากตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะ body นี่ไม่รู้ว่าแท้หรือปลอมนะครับ ก็สังเกตกันเอาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณหนึ่งนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนด้านหลังนะครับ ก็จะมีรอยถลอกนะตามการใช้งานประมาณนี้ครับ ด้านขวาปุ่ม power on off นะครับ ด้านล่างปุ่ม ดี ซี in อ่า head jack นะครับ อ่า ตัวนี้รังถ่านก็เป็นไงเดี๋ยวมาดูนะครับ รังถ่านค่อนข้างโอเคนะครับ นี่สะอาดพอสมควรนะครับ อ่า ส่วนตลับนะครับ จะเป็นตลับ อ่า เกมรวมนะครับ สิบสอง in หนึ่ง เป็น Super Mario Party นะครับ ก็เป็นเกมยอดฮิตของ Mario นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะ อ่า ถ่านนี้ผมจะไม่ได้แถมนะครับ จะเอามาทดสอบเฉยๆเป็นถ่านชาร์จนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตลับนะครับ อ่า นี่ครับ จอสวยนะครับ ใส่แล้วก็ปุ่มใช้งานปกติ อ่า ตำหนิก็จะมีอยู่จุดเดียวนะครับ ก็คือ อ่า ปุ่ม Start เนี่ยเราต้องกดแรงๆหน่อยครับ ต้องใช้เล็บจิกลงไปนะครับ อ่า นี่ครับ ต้องใช้กดแรงๆนิดหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ต้องกดโอ้เล็บจิกแรงๆนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนี้ อ่า เล่นได้ปกติเลย แค่ตัวเครื่องกับตลับก็คุ้มแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนลูกยางแล้วนะครับ ใครที่ทำเป็นก็ไปเอาไปซ่อมได้นะครับ นี่อันนี้ก็เล่นได้ปกตินะครับ นี่สว่างจอเป็น Boy Color นะครับ Boy Color อ่ะเอาโอเคนะครับ ก็มานี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวนะ ถ้าเป็นตัวเกมบอยแบบนี้ครับ เปิดติดใช้งานได้ อ่านตลับปกติก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบมีตำหนิตรง เอ่อ อะไรอะ ปุ่ม Start นิดหนึ่งนะครับ มันต้องกดแรงๆนิดหนึ่งครับ อ่า อ่า ตัวเล็กนะครับ เก็บเดี๋ยวไม่ได้ อ่า นี่ครับก็เสียงก็ นี่ครับเสียงค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ปุ่มกดเด้งทุกปุ่มนะครับ เออ นี่ครับ ปุ่มปิดเครื่องเปิดเครื่องก็ใช้งานได้ปกติครับไม่เสียหาย เปิดใหม่ก็ติดปกตินะครับ มี เกมเยอะนะครับเกมนี้เป็น ตลับเกมรวม Mario นะครับใครได้ไปก็ คุ้มๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ราคารายละเอียดไปดูกันใน description นะครับน่าจะไม่เกินพันบาทนะครับตัวนี้ก็มีตำหนิโอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ